ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะเทวาลัยพระพิฆเนศคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนแห่งเทพผู้บันดาลให้ประสบผลสำเร็จ สมความปรารถนาขอพรให้เกิดความเมตตาความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต เทวาลัยพระพิฆเนศนั้นตั้งอยู่ท่ามใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือตั้งอยู่บริเวณสี่แยกห้วยขวาง สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และการขอพรมากๆเลยค่ะทำให้ผู้คนที่มีจิตศรัทธานะคะ แล้วก็ผู้คนที่เคารพนับถือพระพิฆเนศต่างก็แวะเวียนมากราบไหว้สักการะ และขอพรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องของพลังแห่งความเชื่อ และพลังแห่งความศรัทธาในลักษณะทางบวกค่ะ ทุกคนสามารถเดินทางมาแล้วก็ มาบูชาสิ่งของบูชาได้ที่นี่เลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะคะ มาแต่ตัวและก็พลังศรัทธาได้เลยค่ะ วิธีไหว้ขอพร เตรียมของถวาย จะมีดอกดาวเรือง ดอกไม้สีเหลือง กุหลาบ สีเหลือง หากไม่ได้นำมาเองก็บอกไว้แล้วนะคะ ที่นี่มีให้หมดเลยค่ะ ก็จะบูชาด้วยธูปบูชา 5 ก้าน เทียนเหลือง 1 เล่ม ถ้าใครอยากให้ประสบความสำเร็จปังๆยิ่งขึ้นนะคะ ก็ให้ถวายเทียนสีพร้อม ด้วย เพราะที่นั่นก็จะมีขายด้วยนะคะ ก็ไปบอกเจ้าหน้าที่บอกคนขายได้เลยนะคะ ว่าเราเกิดวันอะไร เขาก็จะจัดเตรียมให้เราค่ะ ในขั้นตอนนะคะ ก็จะต้องกล่าวนโม3จบ ตามด้วยบทสวดบูชาพระพิฆเนศ ก็จะมี แท่นศิลานะคะ ให้เราได้ ท่องตามที่เขียนไว้นะคะ เมื่อสวดเสร็จก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานและขอพร ควรขอพรเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากให้พรที่ขอประสบความสำเร็จตอนปักธูปและวางเทียนให้เรียบร้อย ส่วนพวงมาลัยนั้นนำมาวางที่เท้าพระพิฆเนศค่ะ จากนั้นให้ทุกท่านนะคะ ลูบเท้าหน้าพระพิฆเนศ3ครั้ง เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรที่ขอไปในครั้งแรกที่เราสวดอยู่ด้านหน้านะคะ ขั้นตอนต่อมาคือการมากระซิบ การกระซิบนี้ต้องทำบริเวณหนูซึ่งอยู่ทางด้านขวาขององค์พระพิฆเนศ โดยจะต้องทำการลูบที่ตัวหนู3ครั้ง จากนั้นปิดหูหนูด้านซ้ายและกระซิบที่หูด้านขวา โดยการกระซิบนี้จะต้องบอกว่าให้เตือนองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยว่าเรามาขอพรเรื่องอะไร โดยพูดย้ำในสิ่งที่เราขอไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ และข้างในนะคะ ด้านหลังขององค์พระพิฆเนศก็จะมีองค์ครอบครัว พระศิวะ พระแม่อุมาเทวี หากอยากมีชีวิตคู่ที่อบอุ่นมีความสุขให้มาไหว้ขอพรองค์ครอบครัวค่ะ ก็จะเป็นทางด้านของความรักนะคะ ก็ ตามแอดมินนะคะก็จะขอความสำเร็จทางด้านหน้าคือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ แล้วในเรื่องของความรักของ ความโสดความรักของเราก็จะมาขอทางด้านองค์ครอบครัวข้างในค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสก็มาสักการะกราบไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศที่กรุงเทพนะคะ ที่ห้วยขวางที่นี่ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเอง แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปโชคดีสมหวังสมพรปังๆกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่รับชม ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่ขึ้นชื่อ เราจะไปเก็บภาพจะไปไหว้ไปขอพรแล้วก็ไปดูพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ อยากไปก็ไปนะคะ Want to go go travel Thailand ค่ะ เที่ยวไทยที่ไหนเราไปได้ ถ้าอยากไปขอบคุณค่ะ